รู้แล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการ 1747 นะครับวันนี้นะครับเผื่อผมจะมาแนะนำสำหรับลูกค้าที่ใช้แทรกเตอร์ L5018 นะครับแล้วเจอปัญหาเกี่ยวกับเวลาเข้าเกียร์เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับแล้วแทรกเตอร์ไม่เคลื่อนที่นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับในสิ่งที่ลูกค้าสามารถแก้ไขเองได้นะครับในส่วนที่1นะครับจะเป็นในเรื่องของกลไกนะครับเดี๋ยวไปดูเลยครับ กลไกนะครับก็เริ่มตั้งแต่คันเกียร์นะครับที่เราเข้าเกียร์หน้าถอยหลังนะครับเราจะตรวจสอบว่ากลไกเนี้ยทำงานปกติหรือเปล่านะครับโดยใช้ตรวจสอบด้วยสายตานะครับดูคันเกียร์นะครับเวลาเราเข้านะครับแล้วก็ดูการเคลื่อนที่ของคันเกียร์กลไกนะครับมันจะลงโยงไปด้านล่างนะครับมันก็จะมีลูกหมากนะครับจะอยู่ด้านล่างตรวจสอบลูกหมากตัวนี้ถ้ามันหลุดนะครับมันก็จะทำให้กลไกไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เวลาเราเข้าเกียร์เกียร์อาจจะไม่เข้าหรือว่าเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับทำให้แทรกเตอร์ไม่เคลื่อนที่ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราตรวจสอบลูกหมากนะครับที่ก้านต่อแล้วนะครับก็จะต่อลงมาที่ชุดแกนปรับตั้งนะครับ น็อตตัวด้านบนแล้วก็ด้านล่างจะเป็นน็อตล็อกนะครับตัวกลางนี้จะเป็นน็อตปรับตั้งสามารถปรับยืดแล้วก็หดได้ในขณะที่เราเข้าเกียร์เดินหน้าหรือว่าถอยหลัง ชุดเกียร์ต้องเข้าสุดนะครับถ้าเข้าไม่สุดก็เป็นปัญหาในเรื่องของเดินหน้าถอยหลังไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ลูกค้าสามารถปรับเองได้ในตรงนี้นะครับปรับแล้วก็ทดสอบได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับปรับแล้วนะครับยังเข้าเกียร์ได้แล้วนะครับแต่รถยังไม่เคลื่อนที่ก็จะเป็นชิ้นส่วนด้านในแล้วชุดเกียร์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูชิ้นส่วนด้านในครับของชุดเกียร์ครับ นะครับต่อไปก็จะมาตรวจสอบชุดเกียร์ด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์ของ L50 นะครับ มันก็จะมีในส่วนของชุดเกียร์หลักนะครับจะอยู่ตรงนี้ 1 2 3 4นะครับแล้วก็มาชุดนี้ซึ่งจะเป็นชุดเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับจุดที่เกิดปัญหาที่ทำให้เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วรถไม่เคลื่อนที่นะครับมาดูเราจะตรวจสอบอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดก้ามปูนะครับ ในกลไกนะครับที่หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วตอนที่เราเข้าเกียร์แล้วนะครับกลไกจะมาควบคุมชุด ก้ามปูนะครับให้เกิดการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นตัวกลไกที่มาดันชุดแกนก้ามปูนี้บางทีนะครับมันอาจจะสึกทำให้ตอนที่มันเขี่ยเข้าเดินหน้าถอยหลังทำให้กลไกนี้หลุดนะครับนี่ก็ตรวจสอบนะครับหลังจากนั้นนะครับตรวจสอบแล้วถ้ากลไกไม่หลุดนะครับมาดูชิ้นส่วนด้านในนะครับ ชิ้นส่วนของชุดเกียร์ครับด้านในก็จะมีในชุดของฟันเฟืองของเกียร์นะครับในชุดนี้นะครับแล้วก็ปลอกในขณะที่เข้าเนี่ยนะครับมันก็จะ เข้ามาขบลักษณะนี้ นะครับก็นี่นะครับเฟืองมันบิ่นมันแตกในขณะที่เข้าแล้ว บางทีทำให้รถไม่เคลื่อนที่ได้นะครับมันไม่สามารถที่จะยึดเกาะทำให้รถมันเคลื่อนที่นะครับเพราะฉะนั้นสำคัญเลยในจุดนี้เดินหน้าถอยหลัง จะทำยังไงนะครับเราจะป้องกันในชุดชิ้นส่วนนะครับด้านในนี้ไม่ให้เสียหายนะครับกรณีที่ลูกค้าเข้าเกียร์แนะนำนะครับในขณะที่เดินหน้าถอยหลังให้ชะลอรอบนะครับแล้วตอนที่เข้าเกียร์นั้นนะครับเดินหน้ามาว่างแล้วก็ดึงมาถอยหลังให้เข้าแล้วมันมีจังหวะนะครับ แล้วก็จะทำให้ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับตอนที่เราเข้าเกียร์มันจะขบได้เต็มหน้าสัมผัสนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายตามระยะนะครับการเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกหรือว่าน้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับให้เปลี่ยนถ่ายตามระยะที่กำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนด้านในนะครับในชุดเกียร์นะครับชิ้นส่วนด้านในนะครับ ลูกค้าไม่สามารถที่จะแก้ไขเองได้นะครับให้โทร สายด่วน 1747 นะครับแล้วก็ให้ทางศูนย์บริการนะครับของคูโบต้านี้เข้ามาแก้ไขให้นะครับส่วนกลไกนะครับที่ผมแนะนำไปเบื้องต้นลูกค้าสามารถปรับตั้งแล้วก็แก้ไขเองได้นะครับในส่วนนี้นี่ก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหา เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังแล้วรถไม่เคลื่อนที่นะครับแล้วพบกันใหม่กับรายการรู้แล้วแก้ได้กับสายด่วนบริการ 1747 สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ